ตกน้ำให้มันตกผลึกสักเล็กน้อยข้อนี้ผมอยากจะทราบว่าที่มาอยู่ในที่นี้เนี่ยมีอันที่หนึ่งก็คือนายกสมาคมใช่ไหมครับแล้วก็มีอาจารย์ที่ดูเรื่องเกี่ยวกับ Community Based Tourism ซี บี ที นะครับแล้วพี่มาจากโรงแรมนะครับ คราวนี้ผมอยากจะทราบว่ามีท่านไหนที่ไม่ได้มาจากองค์กรที่ได้มีการ พูดถึงปัญหาไปแล้วเดี๋ยวเราสรุปกันก่อนนะครับก่อนก่อนเพื่อที่จะให้วงประชุมมีสาระแล้วก็ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าอยากจะฟังความคิดเห็นให้ รอบคอบให้ครอบคลุมซะก่อนสักอีกสักสิบนาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราทางฝั่งของเราก็จะสรุปปัญหาว่าวันนี้ที่มาเนี่ยเราเข้าใจตรงกันไหมนะครับแล้วก็มีอาจารย์เดชรัตน์ที่เป็นส่วนของ think tank ของทางพรรคก็จะได้นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับวิธีคิดของ นโยบายท่องเที่ยวซึ่งง่ายๆก็คงจะแบ่งเป็นฝั่งอุปทานฝั่งอุปสงค์ใช่ไหมครับทางฝั่งอุปทานในเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าไม่สว่างเรื่องถนนหนทางรถติดคู่แข่งกาญจนบุรีใหม่กำลังจะมาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมไฟป่าแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องสร้างฝั่ง demand ที่เป็นกิจกรรมพวกการท่องเที่ยวแบบชาติพันธุ์กิจกรรมเดินป่าหรือว่าฟาร์มสเตย์พวกนั้นซึ่งการจะทำแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้ทั้งการเงินระดับชาติเพราะว่าพรบโฮมสเตย์เป็นต้นสมมติเนี่ยมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ทางพรรคประชาชนเป็นคนทำเพื่อให้นายกอบจสามารถจะมีงบประมาณไปผลักดันต่อได้เพราะถ้าเกิดกฎหมายไม่มีฐานอำนาจให้นายกอบจทำนายกอบจก็ทำไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่พูดกันมาตลอดระหว่างเสือสองตัวในถ้ำเดียวกันนะผู้ว่าเนี่ยค่าเฉลี่ยในในประเทศไทยอยู่จังหวัดหนึ่ง หนึ่งจุดห้าปี เพราะฉะนั้นเป็นอย่างนี้กันทั้งหมดเลยแล้วก็ตกลงใครรับผิดชอบท่องเที่ยวใครรับผิดชอบเกษตรใครรับผิดชอบพาณิชย์ตกลงพาณิชย์จังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดสิ่งแวดล้อมจังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดหรือว่าให้คนที่เป็นอบจทำนั้นเดี๋ยวต้องต้อง แน่นอนว่าเรามีนโยบายต่อไปในการเลือกตั้งตั้งแต่ปี หกหก แล้วก็ปี เจ็ดสิบ ก็ต้องการกระจายอำนาจก็ต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ก็คงเอาในวงเล็กๆที่อบจสามารถที่จะทำได้ก่อนนะครับโอเคครับไม่ทราบว่ามีท่านไหนที่ไม่ได้อยู่ในวงของนายกของสมาคมใช่ไหมครับของชาติพันธุ์แล้วก็ ซี บี ที Tourism ใช่ไหมครับแล้วก็ทางที่พักใช่ไหมครับโรงแรมอย่างเช่นร้านอาหารมีมาไหมครับในขอดูมือก่อนแล้วเดี๋ยวผมให้ทีเดียวครับของพี่เป็นด้านเกี่ยวกับอะไรครับ อ๋อครับมีท่านอื่นไหมครับขอสักสามท่านครับของพี่เกี่ยวข้องกับอะไรครับ อ๋อร้านอาหารเยี่ยมครับมีไหมครับ เออเกษตรท่องเที่ยวมีไหมท่องเที่ยวเกี่ยวกับการเกษตรมีไหมครับ ของพี่เกี่ยวกับอะไรครับ อ๋อเราภาพใหญ่ต่อใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราฟังปัญหาให้ครอบคลุมสามท่านนี้นะครับอย่างน้อยเราได้เห็นภาพใหญ่ภาพใหญ่สองคนนะครับภาพทั้งจังหวัดด้วยในมุมของที่พักด้วยในมุมของกิจการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ในมุมของร้านอาหารด้วยก็เดี๋ยวเราเราฟังของทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเสนอความคิดอย่างเท่าเทียมกันนะครับโอเคสามท่านเอางี้ได้ไหมครับเพื่อให้ให้ให้มันกระชับหน่อยขอแบบในสไตล์เลยได้ไหมพี่ขอแบบอ่ะผมให้สามนาทีอย่างนี้ได้ไหม เพราะต้องขออภัยจริงเพื่อที่จะให้ครบภายในสิบนาทีไม่มันจะได้ไม่ยืดยาวแล้วเดี๋ยวจะได้ขมวดปมให้ได้ครับเชิญเลยครับ ได้เห็นความความเห็นแตกต่างที่หลากหลายนะครับแต่ก็พอที่จะสรุปพอที่จะขมวดได้อยู่สองสามประเด็นนะครับผมคิดว่าผมจะใช้เวลาที่เหลือของทุกท่านอีกยี่สิบนาทีแบบนี้ครับก็ผมจะขออนุญาตนำความเห็นของทุกคนที่ได้พูดมาวันนี้นะครับแล้วก็มาสรุปให้พวกเราเห็นตรงกันนะครับใช้เวลาไม่เกินห้านาทีนะฮะและเดี๋ยวจะให้อาจารย์เดชรัตน์ซึ่งเป็นผอ.ศูนย์นโยบายพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวโดยภาพรวมรวมถึงในระดับที่เป็นจังหวัดด้วยและระดับกฎหมายอย่างพวกพรบกฎหมายต่างๆสำคัญสำคัญด้วยนะครับรวมถึงว่าถ้าคุณ นายกจิมเนี่ยในสี่ปีที่ผ่านมาเขาเป็นนายกอบจของเขาเองของเขาคนเดียวนี้ก็ยังไม่มีพรรคการเมืองระดับชาติเนี่ยเมื่อประสานงานกับพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคการเมืองระดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยมันจะเสริมกันได้อย่างไรเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาที่พวกเราได้คุยและเดี๋ยวผมให้นายกจิมปิดท้ายลองช่วยนำเสนอให้พวกเราได้ฟังดูนะครับว่าสิบสองเดือนสิบสองเทศกาลเนี่ยมันจะเป็นอะไรอย่างไรบ้างของผมสรุปนะครับผมสามประเด็นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่พวกเราพูดกันมาตั้งแต่ท่านนายกเลยว่ามันถึงเวลาแล้วในประเทศไทยรวมถึงจังหวัดนครนายกเนี่ยว่าเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยบางทีอบจต้องเป็นคนนำคือที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนว่ามันมีกระทรวงท่องเที่ยวนะครับมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวง ท่องเที่ยวก็ทำเรื่องเกี่ยวกับอุปทานไปการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ทำเรื่องอุปสงค์ไปอีกคนหนึ่งทำ demand คนหนึ่ง supply แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขามันไม่มีใครรู้ที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่ที่ควรจะไปที่อยากจะให้คนไปได้มากเท่ากับคนนครนายกด้วยกันเองคราวนี้มันก็มีบางจังหวัดที่อบจสามารถที่จะมีงบประมาณของตัวเองมีกองพาณิชย์เขาเรียกว่ากองพาณิชย์และการลงทุนให้จังหวัดเนี่ย ที่ยึดโยงกับพื้นที่มาโดยตลอดเกิดในนครนายกโตมาในนายกเผลอๆก็คงจะ เป็นก็คงจะต้องจะเกษียณอยู่ในนายกเนี่ยแหละนครนายกเนี่ยแหละก็น่าจะเข้าใจพวกนี้มากกว่าคนที่เป็นกระทรวงทบวงกรมที่มาจากกรุงเทพมหานครอันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ ผู้สมัครนายกอบจตามจังหวัดต่างๆของพรรคประชาชนเริ่มเห็นว่าเฮ้ยไอ้การท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องโยนกันไปโยนกันมาแล้วมีเสือสองตัวในถ้ำเดียวกันตกลงผู้ว่าเป็นคนนำตกลงอบจเป็นคนนำหรือตกลงกระทรวงเป็นคนนำหรือตกลงท่องเที่ยวจังหวัดเป็นคนนำมันไม่มีเจ้าภาพพอมันไม่มีเจ้าภาพก็วงประชุมสี่สี่วงประชุมแต่ไม่มีผลลัพธ์ออกมาจากวงประชุมอันนี้เราขอเสนอตัวว่าถ้าเป็นอบจของพรรคประชาชนเนี่ยคิดว่าต้องทำหน้าที่ของการเมืองท้องถิ่นที่ดีหน้าที่ของการเมืองท้องถิ่นก็อะไรครับง่ายๆพูดให้ให้ใครฟังก็เข้าใจก็คือครูคลังช่างหมอครูก็คือการศึกษาคลังก็คือหน้าที่หาเงินเข้าจังหวัดช่างก็คือมีหน้าที่ซ่อมถนนซ่อมไฟ หมอก็มีหน้าที่ทำหน้าที่สาธารณสุขคลัง เป็นอันหนึ่งที่ อบจส่วนใหญ่ทั่วประเทศไม่ค่อยทำเพราะว่าก็คือไม่เป็นไรรอให้กระท ท่องเที่ยวมาจัดการรอให้ ผู้ว่าททพมาช่วยแต่ว่าไอ้ตัวจังหวัดเองเนี่ยเราต้องต้องผลักดันได้แล้วอันนั้นเป็นข้อสรุปข้อที่หนึ่งที่คิดว่าน่าจะเห็นตรงกัน ข้อที่สองท่านถามถึงยุทธศาสตร์คำถามที่ผมต้องถามกลับก็คือว่าอะไรคือนิยามของคำว่ายุทธศาสตร์ อะไรคือนิยามของคำว่ายุทธศาสตร์ สำหรับผมนิยามคำว่ายุทธศาสตร์ก็คือหาจุดแข็งของตัวเอง เพื่อที่จะไปดึงโอกาสจากภายนอก เพื่อที่จะมาปิดจุดอ่อนและปิดความท้าทายที่จะเกิดขึ้นอะไรคือการที่จะลิงก์จุดแข็งภายในไปสู่ความต้องการภายนอกได้ผมคิดว่านครนายกในฐานะนักท่องเที่ยวนะครับมามาบ่อยครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ประสบภัยรถติดจากกรุงเทพมาถึงที่นี่ประจำเลยพอจะนึกภาพออกที่สองริมคลองมาเรื่อยๆเนี่ยมันติดจากกรุงเทพมาเนี่ยแต่ว่าก็ชอบมาอยู่ผมคิดว่า เขาเขา เขื่อนน้ำตกคือจุดแข็งของที่นี่ที่ใครๆก็รู้ คำถามก็คือว่าเราจะกระจายออกยังไงกระจายออกไปที่ท่องเที่ยวอื่นยังไงให้อันที่หนึ่งคนอยู่นานขึ้นอันที่สองคือให้คนใช้เงินใช้จ่ายมากขึ้นอันที่สามคือให้มาซ้ำมากขึ้น อันนี้คือ tourism revenue management tourism revenue management ไม่เกินสามอันนี้คือถ้าเกิดจังหวัดคุณไม่มีแม่เหล็กเยอะนะคุณต้องสร้างแม่เหล็กก่อนอันนี้เป็นตามนั้นแต่จังหวัดนี้มีแม่เหล็กมีจุดแข็งอยู่แล้วอย่างน้อยก็คือที่ผมมาเนี่ยก็มีแค่ภูเขามีเขื่อนมีน้ำตกสามอันแต่ก็อย่างที่อาจารย์พูดบอกว่าพอครบสามอันนี้ทุกคนกลับหมดไม่ไม่อยากจะอยู่นานต่อคราวนี้มันจะทำยังไงให้คนเนี่ยอยู่ได้นานมากขึ้นอาจจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอาจจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงกีฬาผมมาขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาเล่นขี่โอสกีที่เนสเกตที่นี่เป็นประจำอยู่ระเบียงไทยบัลเล่ คือพูดให้ชัดว่าไม่ใช่ว่ามาจริงๆเนี่ยเป็นคนที่รักนครนายกจริงๆถึงได้มาการท่องเที่ยวแบบชาติพันธุ์การท่องเที่ยวแบบสักการะบูชากิจกรรมเดินป่า trail อยู่นานแน่นอนพวกอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้ไอ้การค่าใช้จ่ายของเรามันอยู่ได้นานมากขึ้นใช้จ่ายเงินมากขึ้นและก็กระจายมากขึ้นกว่าแค่เขาเขื่อนน้ำตกที่มันเป็นจุดแข็งอยู่แล้วถ้าท่านเห็นด้วยว่าอันนี้แหละคือคำว่ายุทธศาสตร์การท่องเที่ยวมันต้องเป็นอย่างนี้ก็จะได้ต่อลงมาว่าไอ้การประสานงานกับการเมืองระดับชาติจะเป็นยังไงนะครับพัฒนาฝั่ง supply ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมร้านอาหารแล้วก็การคมนาคมเรื่องความปลอดภัยอันนี้คือฝั่ง supply ในฝั่งฝั่งท่านอุปทานหรือฝั่ง supply แต่ฝั่ง supply ถ้าเป็นฝั่ง demand เนี่ยก็ต้องหากิจกรรมใหม่ๆมาที่ที่ในเมื่อเรามีแม่เหล็กดึงดูดมาแล้ว แต่ดูเสร็จปุ๊บเราก็จะไปไหนต่อไม่รู้เราก็ต้องสร้างกิจกรรมให้เขาซึ่งถ้าคิดกันเป็นระบบเนี่ยเราสามารถที่จะประสานงานเสริมงานให้กับนายกอบจที่ก็เป็นนายกอบจอยู่แล้วแต่เอาพรรคประชาชนมาเสริมเอาการเมืองระดับชาติมาเสริมเนี่ยไอ้ยุทธศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักมาก ขึ้นแล้วก็ปฏิบัติได้จริงมากขึ้น ยิ่งถ้าเราเป็นรัฐบาลที่เป็นปฏิบัติจริงได้อย่างรวดเร็วทันใจแต่ว่ามันก็เราเป็นพรรคนิติบัญญัติระดับหนึ่งของประเทศมันก็มีกรรมาธิการจราจรกรรมาธิการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกรรมาธิการเกี่ยวกับการเกษตรที่ที่ขับเคลื่อนช่วยนายกทิมให้เขาประสบความสำเร็จเพราะว่าผมเชื่อมั่นในจักรพันธ์สานฝันให้เป็นจริงครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ให้อาจารย์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ให้อาจารย์เหลียวชนะลองเล่าภาพองค์รวมของการท่องเที่ยวให้ฟังมีกฎหมายอะไรที่อยู่ในสภาตอนนี้เช่นพวกพรบโฮมสเตย์พรบอากาศสะอาดพรบชาติพันธุ์อะไรที่มันจะมาส่งเสริมอาจารย์ได้ส่งเสริมนายกทิมได้บ้างแล้วก็ปิดท้ายด้วยนายกจิมนะครับแล้วเราก็เดี๋ยวจะไปหาเสียงกันต่อนะครับตามนี้ครับขอบคุณครับ